ใส่ไข่มุกเยอะๆ ใส่นมเยอะๆ ของโปรดเลยค่ะทุกคน อันนี้คือชาไทย ใส่นมนะคะ ก็คือที่ร้านเขาไม่มีไข่มุกนะคะ ทุกคนก็เลยมาต้มไข่มุกใส่เองซะเลย เพราะว่าน้ำชอบกินไข่มุก ตอนแรกสั่งเขาเขาบอกว่ามีเนาะสักพักหนึ่งเขาบอกว่าดื่ม หมดค่ะ คือเขาไม่วันนี้เขาไม่ได้ต้มมา ก็เลย มาต้มไข่มุกเองซะเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่เต็มที่เลยค่ะ คือชอบกินก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ใส่ เต็มที่เลย อ่า ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ทุกคนมากินอ่าชานมไข่มุกด้วยกันนะคะ ส่วนนมสดเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราชอบอ่าหวานมันเนาะทุกคน แล้วก็ใส่นมเพิ่มเข้าไป มีประโยชน์ด้วย แล้วก็เพิ่มไข่มุกเข้าไป ส่วนหลอดก็ของเราเองนะคะ เพราะว่าเขาให้ให้หลอดน้อยๆมา <laughs> ทีนี้ก็กินได้เลยค่ะทุกคน อร่อยเนาะ เพราะว่าขอเขาออกหวานๆหน่อย แล้วเราก็มาผสมเพิ่มเติม อร่อยนะ ส่วนไข่มุกเราก็ อืม เย็น เย็นมาก ถือเย็น <laughs> ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะทุกคนก็แต่ตกไม่แรงนะคะ ก็ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกับคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมการติดตามและก็กำลังใจค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปค่ะ